ดูนะครับ ดูเห็นไหมครับ มันเหนียวจริงๆครับ ไม่อยากโม้เลย สวัสดีครับ Mai Package นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำฟิล์มยืดนะครับ เอาใจเลยนะครับโรงเฟอร์นิเจอร์นะครับผมโรงไหนก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการ wrap สินค้านะครับกันฝุ่นกันอะไรก็แล้วแต่กันฝุ่นกันน้ำกันได้หมดนะครับ 15 ไมครอน 17 ไมครอนนะครับสีแดงสีเขียวสีฟ้าทุกอย่างทุกสีมีหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบความเหนียวของฟิล์มยืดนะครับ บางไม่พอนะครับมันต้องเหนียวนะครับ มันต้องยืดนะครับ บางไม่พอนะครับ ดูดูนะครับว่ามันเหนียวขนาดไหนนะครับเดี๋ยวดูดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีนะครับ ดูความเหนียวนะครับ ดูความยืดนะครับ ยืดขนาดไหนนะครับ ไม่มีฉีกนะครับ ถ้าขาดนี่คือขาดเลยนะครับ ดูดูนะครับ ดูนะครับ ดูเห็นไหมครับ มันเหนียวจริง ๆ ครับ ไม่อยากโม้เลยเห็นไหมครับ บอกแล้วนะครับ บางดีนะครับ คือไม่ขาดไม่ฉีกขาดแน่นอนนะครับ คือขาดคือหลุดออกไปเลย แบบนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ฟิล์มยืดนะครับ wrap สินค้าหีบห่อสินค้านะครับ 15 ไมครอนมี 17 ไมครอนมีนะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 50 เซนนะครับ ผมสีแดงสีเขียวสีฟ้ามีทุกสีนะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ1ลังบรรจุ 6 ม้วนเท่านั้นนะครับ โอเคครับผม